สวัสดีครับ วันนี้เอา Ninja 250 SL นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์สวยๆเลย สติกเกอร์รอบคัน แม่ทรงมันได้จริงๆครับ ตัวนี้จะเป็นสูบเดียวนะครับ Ninja 250 ครับผม สวยๆเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบคันครับ ตอนนี้ยางหน้ายางหลังเหลือเยอะนะครับ สเตอร์ก็เหลือเยอะครับ มีท่อแต่งให้ด้วยครับคันนี้ ท่อแต่งสติกเกอร์แต่งสวยๆเลยครับ จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ หากคนที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจ สามารถทักสอบถามกันได้ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อน สวยจริงๆคันนี้ รถทรงสปอร์ตนะครับ Ninja 250 รถเข้าใหม่ครับ สวยๆเลย คันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าอยากรู้ราคาเท่าไหร่รอดูในคอมเมนต์ได้เลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คนที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ ทางร้านเรามีรถขายเรื่อยๆครับ Ninja 300 ก็มีนะครับ R3 ก็มีครับ Ninja 300 Retractor KLX คลิก หากใครสนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรหากันได้ครับผม เบอร์โทรนะครับ 0857106466 ครับผม Ninja 250 SL ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ คันนี้ได้ทรงสปอร์ตไปเลย Ninja 250 250 cc แม่สวยจริงๆ มีท่อแต่งให้ด้วยครับผมคันนี้ แล้วก็มีชิวแต่งครับ นี่ อยากให้ดูสีก่อน สุดยอดไปเลย ตัวนี้จะเป็นสูบเดียวนะครับ 250 cc ครับผม ใส่ท่อลั่นๆเลยครับ หากใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ มี 700 กว่าคนครับผู้ติดตาม ก็อยากจะขอเพิ่มอีกสักคนว่าการติดตามนะครับ อยากขอให้ช่วยกันหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มาขายรถให้อีกครับผมสำหรับรถที่ร้านเรานะครับ สามารถโทรมาถามได้ครับว่ายังอยู่ไหม ขายไปหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หากใครสนใจครับ โทรมาได้ครับ 466 นินจาคันนี้ครับผม รับรองได้ราคาพิเศษแน่นอนครับผม สวัสดีครับ